สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ อ่ะย้ายไปย้ายมาอยู่นี่ครับเจ้าก้านยาว อยู่แต่ละที่ ไม่เกิน2 วัน นี่ย้ายกลับมาบ่อ 2 ไร่อีกแล้วครับ เดี๋ยว มาดูข้างบนดีกว่า จะได้เห็นมุมกว้างๆ อยู่ข้างล่าง มันเห็นไม่กว้าง เห็นแต่แม็คโครกับหกล้อ ตักดิน ถ้าเห็นข้างบนนี่จะได้เห็นมุมกว้างๆฮะ เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อน อ่ะได้เห็นมุมด้านบนแล้วครับ นี่ บ่อ 2 ไร่ของเจ้าก้านยาวครับ ขุมทรัพย์ไม่ต้องพูดถึงนะ ไม่มีแล้วครับ มีแต่เล็กๆน้อยๆปนกับดินเหนียวครับ ขนเอาไปจนหมดแล้ว ไปดูสภาพบ่อก่อน บ่อลูกนี้ จะยาว ครับ กว้างก็ ไม่เท่าไหร่ฮะสภาพก็อย่างที่เห็น มารอบนี้ผมให้เจ้าก้านยาว ไล่เก็บเลยนะ เก็บจากด้านหลังออกไปครับไล่ไปเรื่อยๆฮะ นี่ ไม้ที่ปักนี่คือปากบ่อ สุดแค่ตรงนี้แหละ แล้วเราก็จะเวียงดินขึ้นไปตรงที่ กิ่งไม้ แห้งเหี่ยวงั้นน่ะเราจะปั้นคูให้เขาสูงๆกว้างๆครับทีนี้ก็จะไล่จากด้านหลังออกไปด้านหน้าเลยนะ ดินก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เหลือแต่ดินชั้นล่างแล้ว หน้าดินก็เหลือน้อย ลูกรังก็หมดแล้ว ใครถามหาดินผมก็บอกว่า มีแต่ดินชั้นล่างนี่แหละ เหลือเส้นเดียวครับทำไปทำมา เอาเส้นเดียวเลยนี่ ตักไล่ไปเลยนะ จะเก็บด้านหลังไปแล้วครับจะเริ่มเก็บด้านหลังแล้วนะออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ จะเก็บพื้นที่หกล้อจอดอยู่ออกไปออกไปฮะ อ่ะไปแล้วครับคันแรก หัวหน้าวายฮะ ไอ้นี่ผมก็ตักผสมไปเลยนะ ที่เทนี่เขาไม่เลือกหรอก เขาไม่เลือกดินฮะว่าดินอะไรก็ได้ แต่ทีนี้เราจะตักผสมไปเลยฮะ วันนี้สบายฮะ อยู่ข้างบนฮะอยู่บนหลังเสือเจ้าก้านยาว รถหกล้อดั้มนี่มาครบองค์ประชุมเลยนะ7 คันครับ นู่นจอดเรียงรายกันมาเลย ถ้าอย่างเงี้ย สบายอาจารย์ทุยเข้ามาเลยฮะ7 คันก็ไหวถ้ายืนอยู่ข้างบนนะ เราจะเริ่มแล้วครับเริ่มไล่ ขุดจาก ข้างหลังไล่ออกไปเลยครับไล่ออกไปเรื่อยๆฮะ เราจะไม่บอกว่าเรามีหน้าดิน ลูกรังนะครับเราจะบอกว่าเรามี แต่ดินชั้นล่างครับบอกลูกนี้ เพื่อว่าเราต้องการอยากจะเก็บเป็นหน้าฮะ ตะกี้เราตักตามลูกค้านะว่าหน้าดินลูกรังดินดานฮะ รอบนี้เราบอกว่ามีดินเดียวอย่างเดียวเลย ถ้ามีที่ลงก็มาเอาฮะถ้าไม่มีที่ลงก็ ย้ายไปขุดข้างนอกก่อนที่อื่นก่อน เพราะว่าเราต้องการเก็บเป็นหน้าๆออกไปฮะ รอบที่แล้ว รอบที่ผ่านๆมานี่ ขุด ตรงไหนขุดอากดินไปไหนขุดตรงนั้นแหละ แต่รอบนี้เราจะขุดเป็นหน้าออกไปเลยฮะโอ้โหดูหกล้อดั้มดิ มากัน เพียบภาพครับ ผมหายไปหลายวันไม่ได้ไปไหนนะทำงานอยู่ครับแต่ไม่มีเวลาจริงๆครับ เป็นนายหน้าเอง หางานเองฮะ จะมาถ่ายมันก็ ไม่ได้คือว่า ต้องคอยดูหน้างานครับ ย้ายมาบ่อนี้ก็ยังชั่ว ได้ลงงานซุ้มครับถ้าลงงานแปลงอ่ะ100 เที่ยวหรือ200 เที่ยวเนี่ยผมจะมีเวลามาถ่ายคลิปให้ดูครับ ที่หายไปไม่ได้ไปไหนครับโบกรถ สูบควันรถครับ ยิ่ง PM สูงอยู่ทุกวันนี้สูบแต่ควันท่อรถ6 ล้อฮะ พอตักผสมมาก็สวยนะ เพราะว่าดินมันเริ่มแห้งหมดแล้ว ไม่มีเปียกและแห้งหมดแล้วน้ำเราก็ปล่อยมาหมดแล้วฮะ นู่นที่ขังไว้ก็แห้งหมดแล้วฮะ ตักขายได้หมด พอแห้งมาแล้ว ย้ายเรื่อยๆครับช่วงนี้ อยู่ไม่ค่อยนานครับแต่ละที่ ที่ว่าอยู่ไม่ได้นานเพราะอะไรฮะ หมดที่ลงครับไม่ใช่อะไรหรอกมันหมดที่ลงฮะ ก็เลยย้ายเอาย้ายบ่อย อยู่นี่ถึง2 วันหรือเปล่า200 เที่ยวนี่ผมกะให้วันครึ่งฮะ น่าจะเสร็จ รถ7 คันนี่ น่าจะวันนี้กับพรุ่งนี้ฮะน่าจะเสร็จ เอ้ยเสียงสายพานเครื่องดังนี่อีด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 ไปละ2ฮะ เหลืออีก4 คันครับ เอ๊ะเสียงสายพานดังนะเนี่ยสายพานเครื่อง สบายครับตักแบบนี้ ช่วงนี้ก็อากาศเริ่ม ไม่เย็นแล้วนะ กลางวันนี่เราเริ่มร้อนแล้ว ตอนเย็นก็นิดหน่อยไม่เย็นเท่าไหร่ฮะเย็นนิดหน่อย ไม่ถือว่าเย็นมากเหมือนเมื่อก่อนอากาศเริ่มร้อนแล้วครับ น่าจะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วเนี่ย พยายามครับดินเนี่ยพยายามทำให้เป็น ป่นได้ยิ่งดีให้มันร่วนนะอย่าให้มันเป็นก้อนแบบบุ้งกี ถ้าเป็นก้อนบุ้งกีนี่ไม่ว่าใครแล้วแต่นะ ก็ไม่อยากจะเอาอะแต่ถ้าร่วนๆอย่างเงี้ยดินอะไรคนเห็นมันก็ นี่ฮะสุดแล้วครับบ่อ 2 ไร่ผมสุดแค่นี้แหละ สุดที่ผมปักไม้แล้วก็ มีถุงพลาสติกผูกไว้ตรงไม้อันนี้คือปากบ่อนะ เป็นอะไรฝาท้ายไม่งับเลย นี่ ไม่ได้นะ บีบแต่ วิ่งบนหลังถนนนี่ฝาท้ายเปิดไม่ได้นะ อย่าดินมันร่วงลงกับพื้นนะแล้วมันเสี่ยงอันตรายต่อ โดยเฉพาะมอไซค์เนี่ยสะดุดก้อนดินหน่อยเดียวก็ล้มแล้ว ก็เลยต้อง คอยดูฮะอาจารย์ทุยคอยบอกตลอดเลยว่าฝาท้ายเปิดนะต้องปิดให้สนิท รถมอไซค์สะดุดก้อนดินก้อนเดียวล้มมาก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะ เสียหายอีกรับผิดชอบเขาอีกครับ ช่วงนี้ก็ไปได้เรื่อยๆครับ สำหรับทีมงานบุญรอดครับ ยังคงมีงานตลอด ไปได้เรื่อยๆฮะ น้ำที่ปล่อยมานี่ เริ่มแห้งลงแล้วนะ ด้วยความร้อน มันก็เริ่มระเหยเนาะก็เริ่มแห้งแห้งแต่ไปทำมาจะไม่มีน้ำแล้วนะบ่อนี้ ต้องรอจากน้ำฝนอย่างเดียวฮะ ไปแล้วบักต่อซูโม่ ตรงไหนยุบก็เอาดินเกียร์ไว้ให้ฮะ แต่ข้างล่างมันแข็งอยู่แล้วฮะ ไปแล้ว5 คันเลย2 คันครับ200 เที่ยวนี่ผมกะว่าพรุ่งนี้ก็เสร็จครับ เสร็จแน่ๆครับพรุ่งนี้ถ้าไม่เอาเพิ่มนะ <laughs> วันนี้ผมก็พามาติดตามเจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดั้มบุญรอดครับโทษทีครับที่ว่าหายไปนาน หลายวันเหลือเกินครับมัวแต่โบกรถครับหางานครับเลยไม่ค่อยมีเวลา เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มทีมครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ